ที่มานั่งนี่ได้เนี่ยเพราะใครพามา ถ้าท่านไม่มีสติเดี๋ยวท่านมาไม่ถูกนะ เห็นไหมเนี่ยธาตุรู้ธาตุสตินำหน้าแล้ว เพราะนั้นมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าธาตุรู้เนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่ มันมักจะหลงไปกับอารมณ์ต่างๆได้ง่ายรู้เดี๋ยวเดียวก็หลง รู้แล้วว่าโกรธแต่ก็โกรธทั้งวัน รู้แล้วว่ารักก็รักอยู่นั่นแหละ ธาตุรู้มันยังไม่ตื่นมันยังหลับอยู่ เรียกหลับไหลไปกับอารมณ์ การเจริญสติ จะเรียกเป็นการภาวนา คือทำจิตให้มันเจริญ ทำจิตให้มันเจริญ นี่ถ้าใคร ชีวิตไม่ค่อยเจริญเปลี่ยนชื่อเป็นภาวนาสิ มันก็จะเจริญ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อกันหมดแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ถ้าชื่อภาวนาแล้วไม่เจริญมันก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมนะ การเจริญสติคือการ ปลุกธาตุรู้ให้มันตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ ตอนนี้ธาตุรู้ก็เตรียมตัวจะหลับแล้ว ตื่นเถิดธาตุรู้ นะต้องมีการปลุกให้มันตื่นขึ้นมา การตื่นนี่มันดีนะ ตื่นคือการออกมาจากอารมณ์เหล่านั้น ตื่นจากอะไร ตื่นจากความง่วง เพราะว่าเวลามันเกิดความง่วงเนี่ยถ้าสติไม่ตื่นเนี่ยมันก็สติก็จะไม่ค่อยทำงานอ่ะก็จะไหลไปกับความง่วง รู้ว่าง่วงนะแต่มันก็หลับไปกับความง่วง มันยังไม่ตื่น การเจริญสติทำให้จิตมันตื่นออกมาจากความง่วง ตื่น ออกมาจากความสงบ วันเมื่อวานมีญาติธรรมมาพูดคุย เพราะว่าทำสมาธิแล้ว จิตสงบ แล้วไปไม่ถูก สงบแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อไปเคยมีไหม สงบแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อไป พอสงบสักพักก็สยบ บางทีก็หลับเลยเพราะความสงบมันเกิดจากความสบาย นะถ้าท่านสบายให้สงบ สงบเสร็จแล้วก็อะไรจิตมันขี้เกียจแล้วมันก็จะหลับไหล การฝึกสติทำให้จิตมันตื่นออกมาจากความสงบ ตื่นออกมารู้ ให้รู้ในทางความสงบ พอรู้เท่าทันความสงบ ก็เห็นความสงบเนี่ยมันเป็นความไม่เที่ยง บังคับบัญชาไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมตื่นออกมาแล้วเห็นสัจธรรมในความสงบ การเจริญสติทำให้จิตตื่นออกมาจากกาย ร่างกายทุกคนเนี่ย มันมีจิตอยู่มีสติครอบครองอยู่ ถ้าสติไม่ตื่นจิตมันก็จะไม่ตื่นด้วยมันก็สยบอยู่กับร่างกายที่มันเจ็บป่วยที่มันแก่ พอกายแก่เราก็แก่เพราะว่าจิตมันก็ครอบครองอยู่ความแก่ของร่างกาย เวลาร่างกายป่วยไข้จิตมันก็จะสยบอยู่ความป่วยไข้กายป่วยใจก็ป่วย กายพิการใจก็พิการเพราะจิตไม่ตื่นออกมานอกกาย ถึงคราวจะตายจิตก็ต้องตายไปกับร่างกายไม่ตื่นออกมารู้ การเจริญสติเป็นการปลุกจิตให้มันตื่นออกมาจากกาย ไม่เข้าไปทรงเป็นหนึ่งเดียวเป็นการแยกรูปแยกนามแยกกายแยกจิต จะแยกกายแยกจิตนั้นต้องมีสติต้องตื่นออกมาก่อนตื่นดึงจิตออกมา ออกมารู้กาย การเจริญสติทำให้จิตมันตื่นออกมาจากความคิด ความคิดนั่นแหละทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะคิดทีไรเป็นตัวตนทุกที คิดทีไรก็เป็นกรรมทุกทีไม่น่าทำกับเราเลยมันเวรกรรมอะไรของเราเนาะนั่นแหละเพราะความคิดเนี่ยเวรกรรมจะเกิดขึ้นตามทันเจ้ากรรมนายเวรมันมาจากความคิดของเราเอง ถ้าจิตมันตื่นจากความคิดใหม่แล้วก็ ไม่มันอยู่เหนือกรรมเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไปตามกรรมอยู่เหนือกรรมการเจริญสติเป็นการปลุกจิตให้ตื่น ออกมาจากทุกขเวทนาทางกาย นั่งนานๆเกิดเวทนามันเป็นทุกข์ใช่ไหม เราก็โอ้แย่เลยเรานั่งนานเมื่อยเหลือเกินเราเมื่อยเหลือเกิน นั่นจิตยังไม่ตื่นนะเพราะขาดสติอยู่ พอมีสติมันปลุกให้จิตตื่นออกมาจากเวทนาโอ้นี่เวทนาของกาย ไม่ใช่เวทนาของจิต <laughs> มีแต่เรื่องการตื่นทั้งนั้นนะตื่นรู้ ตื่นคือแยกตัวมา เป็นอิสระ แล้วก็เห็นทั่วเลย เห็นอาการของกายของจิตได้ชัดเจนมากเพราะตื่นออกมาดู เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมมาเนี่ยผมนั่งหลังเนี่ย ผมมองเห็นไม่หมดทุกคนหรอกเห็นแต่ข้างหลังไม่กี่คนแล้วก็มองหลวงพ่อกับพระอาจารย์ลงศิลป์เทศ เหมือนอย่างเรานี่อยู่ในรวมเดียวกับกลุ่มคนฟัง ตอนนี้มันตื่นออกมาดูหน้าคนฟัง เห็นหมดเลยเนี่ยคือการตื่นนะมีประโยชน์นะเห็นทั่วเลยนะ เพราะฉะนั้นการเจริญสติทำให้จิตมันตื่น ออกมาจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ออกมาจากตัวตนออกมาจาก กิเลสและกรรมต่างๆ ออกมาดู แต่ สติที่เกิดขึ้นได้นั้นจะต้องมีการฝึกต้องมีการเจริญ คิดเอาก็ไม่ได้ คิดให้มีสติเนี่ยมันง่ายมาก แต่จะไม่มีสติเลยเพราะมัวแต่คิดอยู่ ใช่ไหมเนี่ย บางทีคนพูดเรื่องสติขาดสติก็มีนะ เพราะมันยังไม่ตื่นออกมาจากจิตที่มันคิดปรุงแต่ง จิต จะถูกฝึกให้มีสติได้นั้น จะต้องมีอิริยาบถที่เคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวเป็นการกระตุ้นปลุกเร้าให้จิตมันมีการเคลื่อนไหวให้มันตื่นมาได้ง่าย ถ้านั่งเฉยๆเนี่ยอาจจะนิ่งแล้วก็หลับไปก็ได้ถ้าเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยนะ มันมีการเคลื่อนไหว สติจะเกิดขึ้นได้ง่าย สติไปกับการเคลื่อนไหวของกายเนี่ย ในภาษาธรรมเขาเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีกายเป็นฐานให้สติมันไปตั้งรู้ให้สติไปตั้งรู้ <laughs> เรียกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานฐานคือกายที่เคลื่อนไหว ก็ต้องมีสติ เป็นผู้ที่รับรู้กายที่เคลื่อนไหว ฮะเนี่ย การที่มีกายเคลื่อนไหวสติรู้เนี่ยมันทำให้จิตมันตื่นได้ง่าย จิตมันตื่นทำไม ตื่นมาเพื่อจะเห็นความจริง ของตัวมันเอง การภาวนาหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการมาดูตัวเรา เอาใจมาดูกายเอาใจมาดูใจ แต่เริ่มต้นเนี่ยเอาใจมาดูกายก่อน มันเป็นของหยาบๆเห็นได้ง่าย กายเห็นได้ง่ายลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นคลำดูก็เจอ <laughs> ไปดูจิตเลยเนี่ยลืมตาก็ไม่เห็นคลำก็ไม่เห็น ต้องมีสติที่มันตื่นรู้ถึงจะเห็นจิตที่มันคิดได้ นั้นเรื่องของกายานุปัสสนานั้นต้องรู้กายเป็นหลักอย่าไปยุ่งกับความคิด แต่ไม่ห้ามความคิด <laughs> ไม่ห้ามความคิดและไม่ยุ่งความคิด ปล่อยคิดไปแต่เรามารู้กายที่เคลื่อนไหวซะเพราะนี่คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเอาตรงนี้ก่อน รู้กายก่อน การมีสติรู้กายเคลื่อนไหว เนี่ย มันทำให้ จิตเนี่ยมันพราก ตัวมันเองออกจากความคิดปรุงแต่งได้ ไอ้ความคิดปรุงแต่งทำให้จิตมันไม่สงบทำให้จิตมันไม่ตื่น การมารู้กายเนี่ย จะเป็นอุบายให้เห็นจิตคิดได้ง่าย เพราะกายมันไม่ได้คิดมีกายใครคิดบ้าง ไม่มีแต่เสียงลมออกมา <laughs> กายไม่คิด แต่ถ้ามีความคิดขึ้นมามันจะเห็นชัดเพราะความคิดเป็นสิ่งที่แปลกปลอมซึ่งไม่ใช่กาย เห็นไหมเห็นจิตโดยบังเอิญ ด้วยอาศัยการดูกายเป็นเป้าล่อ เพื่อให้จิตมันคิด ถ้าไม่คิดก็ดูกายได้สติ พอจิตมันคิดก็เห็นจิตได้ปัญญา เนี่ยภาษาธรรมบอกว่าดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรม ตามทันไหม
ตอนนี้มาถึงดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรมนะคะทันค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะให้รู้ว่าไม่เข้าใจเถอะนั่นแหละแสดงว่าเราเข้าใจแล้วไม่เข้าใจ <laughs> นะอย่าไปงง ปล่อยมันผ่านไป ไม่จำเป็นต้องรู้เดี๋ยวนี้ก็ได้ <laughs> เขาบอกฟังธรรมะต้องฟังแบบไม่รู้เรื่องนั่นแหละคือรู้เรื่อง
อ้าว แล้วจะรู้เรื่องไหมคะเนี่ย
แบ บไอ้รู้เรื่องนั่นแหละคือเป็นตัวสมมุตินะ
<laughs> ค่ะ
ปรุงแต่งนะไอ้ไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้ปรมัตถ์แท้รู้แบบไม่รู้อะไรหลวงพ่อเทียนบอกไว้ รู้แบบไม่รู้อะไรนั่นแหละคือรู้จริง
ตกลงบรรลุกันหมดแล้วนะคะ
ถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยมันรู้แจ้งแล้วเพราะว่า มันไม่ต้องปรุงแต่ง ถ้าไปรู้อะไรเนี่ยเรื่องมันมาก เพราะธรรมะไม่มีอะไรมีแต่สมมุติกับตัวปรมัตถ์สมมุติคือความคิดปรุงแต่ง เป็นเรื่องเป็นราวปรมัตถ์คือไม่มีอะไรมีแต่อย่างนั้นแหละ มีแต่อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่มีคำพูด เนี่ย เพราะฉะนั้นการฝึกสติ ไม่ต้องพูดถึงสมาธิ สติที่ตั้งมั่นอยู่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนั่นแหละมันก็มีสมาธิในตัวแล้ว แล้วก็จะ ชวนปัญญาเอามาให้เรารู้แจ้ง การฝึกสติแบบเคลื่อนไหว เพื่อให้จิตมันตื่นไปรู้ทันความคิดปรุงแต่ง เพราะตัวความคิดปรุงแต่งเนี่ยคือตัวปัญหาใหญ่ หลวงพ่อเทียนบอกว่าคนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิด เมื่อมันคิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่เห็นความคิด เราขาดสติเราเลยเข้าอยู่ในความคิดเลย รวมไปเหนือความคิด คิดข้ามวันข้ามคืนเข้าอยู่ในความคิด พอคิดนานๆเข้าเนี่ย มันก็เหน็ดเหนื่อย นั่นแหละคือความทุกข์ แต่ ถ้าจิตมันคิดขึ้นมาแล้วถ้าเรามีสติรู้ทันปั๊บความคิดก็จะดับลงไปทันที จิตก็เป็นอิสระ หลุดไปแล้วตอนนั้นหลุดพ้นไปแล้ว คิดอีกก็รู้อีก เพราะว่าจิตเนี่ยมันมีกำลังพอแล้วฝึกสติมามากจิตมีกำลังมันจะรู้ทันความคิด แล้วก็ความคิดจะไม่ค่อยเกิดขึ้น ไอ้คนที่คิดมากเนี่ยเพราะขาดสติ คนที่คิดมากออกจากความคิดไม่ได้เพราะสติไม่มีกำลัง ถ้าคนคิดมากสติมากมันคุมกำเนิดความคิดให้มันคิดน้อยลงได้ ต่อไปมันก็ไม่อยากคิด เพราะว่าตัวสติไปครอบครองเนื้อที่ของจิตไว้หมดแล้ว จิตไม่ค่อยจะคิด แต่ถ้าจะคิดก็คิดแบบสติปัญญาคิดแบบ ใคร่ควรมีระเบียบมีระบบ แก้ปัญหาได้แล้วก็ คิดแล้วหยุดได้ไม่ต้องนอนไม่หลับเพราะความคิด เพราะฉะนั้นฝึกสติ รู้กายเคลื่อนไหวเพื่อให้จิตมันตื่นแล้วก็จะรู้ทันความคิด พอรู้ทันความคิดใหม่แล้วก็มันก็หลุดออกจาก สิ่งที่เป็นสมมุติทั้งหลาย มันก็พ้นทุกข์ได้ตรงนั้น
อาจารย์คะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้แนวคำสอนของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านจะไม่เน้นที่ความสงบท่านบอกว่าให้เอาความสงบเนี่ยทิ้งไปเลย
ก็ถูกต้องละเพราะความสงบมันเป็นอะไรว่ามันเป็นคนละด้านกับไอ้สติ คนเรามีความสงบบางทีก็สงบแบบขาดสตินะ สงบแบบขาดสติ คือสงบแบบไม่รู้ตัวเหมือนคนอยู่ในถ้ำ ไม่เห็นนอกถ้ำ <laughs> ถ้ามีสติแล้วเนี่ยเห็นทั้งนอกถ้ำในถ้ำ มันมีสงบอยู่แล้วจะสงบพอสมควร ไม่ติด ไม่ยึดในความสงบนั้นแต่เป็นผู้ที่เห็นความสงบนั้น สงบมีสองอย่างคือสงบแบบหลงกับสงบแบบรู้ สงบแบบหลงเรียกว่าสยบ สงบแบบรู้นั่นคือมีปัญญาเห็น ความจริงของความสงบว่ามันไม่เที่ยง หลวงพ่อเทียนเน้นมาก การฝึกสติไม่ใช่เพื่อความสงบ ลืมนะ ฝึกสติเพื่อไม่ใช่เพื่อความสงบ ถ้าสงบแล้วขาดสติ สู้จิตฟุ้งซ่านแล้วมีสติไม่ได้
เอางั้นเลยนะคะ
สงบและขาดสติก็สยบไปก็ไม่รู้อะไรไม่พัฒนาขี้เกียจ
ใช่ค่ะแต่ฟุ้งซ่านแล้วมีสติได้เหรอคะ
นี่แหละตัวฟุ้งซ่านแล้วมีสตินี่แหละทำให้เกิดปัญญานะเห็นความฟุ้งซ่านไม่เที่ยง นะเกิดปัญญาเห็นความฟุ้งซ่านไม่ใช่เรา การทำความสงบเนี่ยมันยาก
ฟุ้งซ่านไม่ใช่
เพราะต้องบังคับจิตให้สงบ เพราะนิสัยของจิตไม่ชอบสงบชอบคิด <laughs> ใช่ไหมธรรมชาติของจิตมันชอบคิด ไปฝึกให้มันสงบก่อนเถอะ <laughs> มันจึงลำบากมาก เวลามันเกิดความโกรธเนี่ย เวลาคิดมากๆหรือโกรธเนี่ย เราทำความสงบได้ไหม ลองดูนะถ้าโกรธคนข้างๆตัวแล้วก็เราไปเข้าห้องพระทำความสงบเถอะยิ่งโกรธหนักเข้าอีก เขาบอกว่าสมาธิขี้โกรธ คนติดดีนะคนติดความสงบ <laughs> ชอบหาความสงบแต่ถ้ามันคิดฟุ้งซ่านมันโกรธมันรักตามปกติเลย แต่ถ้ามีสติรู้เนี่ยอันนี้เป็นวิปัสสนา